ยัมปีมะยังพันเต วิสงวิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เทียนชัยที่มหามงคลซ้ายขวาเสร็จแล้ว ท่านพระครูคัมภีรกรหรือพระอาจารย์ธีระเวชหรือพระอาจารย์อุดมจะได้ถวายเทียนชนวนแก่พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระพรหมมังคลาจารย์เพื่ออธิษฐานจุดเทียนชัยและ จะได้ไปจุดเทียน นววรคุณ ทั้งหมดเทียน เดี๋ยวเราไป
ใครที่อะไรที่เนี่ย ก็ จะได้พักเดียวกันสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เอาตัวเองทางด้าน หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ สืบต่อไปนะครับ
คุณอันหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ แต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
สตาปรชัตถชาติกา เทเพ
กุศล ธรรมา มากุศลายสมิงสมัยเยกา ปัจจุปันนังอาจาต ตังวายังตัวเร วะนะสังฆอิตังสัม
ปวงข้าพระพุทธเจ้า ในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ พระอาการประชวร ด้วยความรัก ความห่วงใยพระพุทธเจ้า และประสบนิกรชาวไทยน้อมนำพระบรมราโชวาท ซึ่งเป็นชลบุรี ทำความเคารพ ครับจะได้นำแขกท่านผู้มี
อิริยาบถนั้นเป็นอิริยาบถที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้แล้วนะครับ จุดนี้นั่ง จุดนี้เดิน จุดนู้นยืน จุดตรงนู้นนอนนะครับแล้วก็ต่อไปอีกทั้งหมด8ทิศนะครับ8ทิศสี่อิริยาบถ8ทิศนะครับขอให้ญาติโยมเข้าใจด้วยนะครับอย่าเห็นว่าพระนอนนึกว่าพระป่วยสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งพระธรรมเจ้า ขอถึงซึ่งพระอริยสงฆ์เจ้า ผมจะพร้อมนะ พร้อมนะ แต่เองนะครับก็ พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทาริทาปวาริตินะโมพุทธายะนะมะพุทธะปะกะตะอิระจาปะตะสานะจาริติอิทาริทาปวาริตินะโมพุทธายะนะมะพุทธะปะกะตะอิระจาปะตะสานะจาริติอิทาริทาปวาริตินะจาริติอิทาริทาปวาริตินะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิด
สาธุ
ต่อไปอาตมาขอเป็นตัวแทน คงให้ ก็เลยทำให้งานยุ่งยากนะครับ เมื่อ ทางนู้นก็ส่งแขกนะครับทางด้าน